กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว Yulgang ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับเรื่องเกี่ยวกับการปักธงนะครับเพราะว่า มีพี่ๆหลายท่านที่ถามใน live stream ผมว่าเอ้ยธงเนี่ยมันช่วยอะไรบ้างแล้วมันปักอย่างไรแล้วมันมีผลดียังไง นะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายเบื้องต้นก่อนแล้วกันครับ ธงเนี่ยมันจะใช้ได้ตอนที่เรา60เท่านั้นนะครับก็คือเราคลาส3นั่นเอง นะครับทีนี้ธงเนี่ยมันจะเป็นแสดงอาณาเขตเป็นวงกลมนะครับก็จะเป็น ถ้าปัก ธงเดียวเนี่ย มันจะเป็นสีเขียวนะครับวงกลมตรงนี้เลย นะครับอ่ะทีเนี้ย เรามาดูเบื้องต้นกันก่อนว่าเงื่อนไขของธงนี่คืออะไรครับ เงื่อนไขของธงนี่คือนะครับ คนที่จะมาสมมุติว่าเรามาตัวเดียวแล้วเราปักธงเนี่ยเราปักได้เลย นะครับทีนี้ monster ก็จะอยู่ในธงใช่ไหมครับมันจะวิ่งมาหาคนที่ปักคนแรก นะครับถ้าสมมุติเรามีคนเดียวมันวิ่งมาหาเราแน่นอน นะครับหรือมันจะวิ่งไปหาตรงกลางธง นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับสองนะครับถ้ามีตัวละครที่ไม่ใช่ตี้เรา นะครับไม่ใช่ตี้เรา มายืนทับที่เอาง่ายๆว่า ถ้ามีคนอื่นด้วยเนี่ยครับอันนี้ทวนผมจะไม่ได้อยู่ในตี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราปักธงปุ๊บเนี่ยมันจะบอกว่าตัวละครที่ไม่ใช่สมาชิกปาร์ตี้อยู่ในที่เขตยึดครองนะครับเท่ากับว่านะครับถ้าเราจะปักธง เราจะต้องรีบปักก่อนที่คนอื่นหรือใครก็ตามจะมาทับเราหรือมายืนทับเราไม่ให้เราปักนะครับอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า ข้อบังคับละกัน นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาตัวผมออกไปก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า แล้วเราต้องปักอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้อง ดูการเกิดของ monster ก่อนว่า monster เนี่ย มันเกิดอยู่ตรงไหนนะครับ มันจะมีการปักธงอยู่ประมาณ2แบบ นะครับแบบแรกคือปักแบบ ให้มันกินขอบนิดนึงเพราะว่าไอ้จุดตรงเนี้ยถ้าเราไปปัก ตรงกลางเลยเนี่ยมันจะไปดึงธนูเข้ามาหา นะครับ หรือแบบไม่ได้สนใจเพราะว่ายืนทับยืน monster ไหวอยู่แล้วนะครับไม่ได้ซีเรียสก็ปักตรงกลางได้เลยนะครับ monster เกิดตัวนี้ก็ปักได้เลย นะครับผมต่อมาครับเราจะรู้ได้อย่างไรว่าธงเนี่ย ระยะมันคือเท่าไหร่ นะครับระยะธงคือเท่าไหร่ ปักไปแล้วมันจะกินขอบได้เท่าไหร่นะครับ ผมก็จะมีตัวที่กะระยะให้นะครับอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะแต่ก็ คิดว่ามันน่าจะ ใกล้เคียง นะครับก็คือเราจะวัดโดยการใช้ตัวบอทจุติเทพ ในการวัดนะครับ นี่นะครับคือการวัดขอบ ของธงนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ โอเคครับถ้าเราพร้อมแล้วเราก็ปักเลยนะครับ ปึ๊บก็ อาจจะคาดเคลื่อนไปนิดนึงแต่ก็พอใช้ได้ นะครับเราก็ต้องมาดูว่า ผมจะลองเทียบนะครับว่า ขอบมันเท่ากันหรือเปล่านะครับ ระยะ ก็ประมาณนี้เลย นะครับอันนี้เราปักธงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ ธงเนี่ย พี่ๆหลายท่านถามมาว่าเอ๊ะ น้องตันทำไมเวลาพี่ปักธงเนี่ยจะทำยังไงให้ธงมันไม่เสีย ธงมันไม่เสียธงมันไม่หายนะครับ เพราะว่าเวลาเราปักธงเนี่ยมันจะทำให้เวลาที่เราออกจากธงบริเวณธงเนี่ย มันจะมีเวลา 20 วินาทีก่อนที่เราจะเข้ามานะครับก็คือว่าถ้าเราออกจากนอกวงไปเกิน 20 วินาทีธงจะหายครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่างเลยนะครับ ส่วนต่อมาครับถ้าเรา warp ปุ๊บ ถ้าเรา warp เนี่ย ธงจะหายนะครับ ธงจะหายทันที นะครับผม แล้ว warp กี่นาทีธงถึงจะหาย warp ปุ๊บธงหายทันทีครับ ถ้าใครจะมาใช้ trick ที่แบบว่าเอ้ย เรา warp กลับไปซื้อโสมได้ไหมแล้วกดแหวนกลับมาไม่ได้นะครับ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะ ไม่ warp แล้วกันทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูว่า คนนะครับ คนที่จะมา ทับที่เราในธงเนี่ย จะเป็นยังไงบ้าง นะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่ตัวทวนนะครับ เดี๋ยวผมจะตีให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นคำว่าล้มเหลวนะครับ เราจะไปตีในวงก็ไม่ได้นะครับมันจะขึ้นคำว่าล้มเหลวนะครับ นั่นเท่ากับว่านะครับถ้าเรามาในวงตรงเนี้ยแล้ว มันเป็นปาร์ตี้ของคนอื่นเนี่ย โจมตีไม่ได้นะครับล้มเหลวนะครับเนี่ย โจมตีล้มเหลวนะครับ เอาว่าง่ายว่าการปักธงคือกันไม่ให้คนนอก เข้ามาแจมตี้เรานะครับ อ่ะทีเนี้ย เนี่ยครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่สามารถที่จะตีได้ นะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่หมอผมอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ครับเราก็มาต่อแล้วกันครับว่าเรื่อง warp นะครับทีนี้เรื่อง warp เนี่ย ถ้าสมมุติว่าหมอเรา warp ปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะทำให้ธงหายทันทีนะครับ ธงหายเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทดสอบให้แล้วกันว่า ธงจะหายอย่างที่ผมบอกไว้จริงหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวผมจะเอาสักครู่นะฮะ ดูนะครับ ผมจะ warp ไปซื้อโสมนะ ปุ๊บนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะใช้แหวนกดกลับมาครับ อ่ะเรียบร้อยครับธงหายจริงๆนะครับ ส่วนคนปักธงนะครับ ไม่ควรที่จะใช้บทมังกร นะครับควรจะเป็นอาชีพที่ ยืนนานๆเช่นหมอนะครับ ทีนี้เอา ถามว่าเอาน้องตันแล้วเวลาที่หมอเราโสมหมดล่ะ มันต้องทำอย่างไร แก้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปที่ตัวทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมตัดภาพไปที่ตัวทวนนะครับก็ ก่อนอื่นนะครับใครที่เป็นหัวตี้นะครับ ใครที่เป็นหัวตี้เนี่ยควรจะปรับนะครับ ควรจะปรับให้แบ่งตามอิสระนะครับก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้หมอเนี่ยเก็บของเก็บสมได้เลย นะครับผม แป๊บนึงนะครับผมจะโอนหัวแป๊บนึงนะครับ นี่ครับใครที่เป็นหัวตี้ครับก็ ปรับเป็นอิสระหรือแบ่งตามหน้าที่ก็ได้นะครับ ทีเนี้ยพอหมอเราโสมใกล้หมดใช่ไหมครับพอเราใช้บอทมังกรใช่ไหม เราอาจจะซื้อมาเผื่อหมอก็ได้ นะครับซึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ การซื้อเผื่อหมอนะครับ เราอาจจะซื้อเพิ่มขึ้นหรืออาจจะตั้งเปอร์เซ็นต์ให้มันเยอะขึ้นแล้วก็แบ่งให้หมอก็ได้ครับ นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ200นะครับ 1,000 กว่านะครับผมก็จะโยนให้หมอเลยแล้วกันครับ โยนให้หมอสัก500นะครับแล้วก็ให้หมอก้มเก็บ เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่ต้องให้หมอเดินนะครับ คุณจะไม่ต้องให้หมอเดินแล้วนะครับแล้วก็คุณก็จะ ไม่เสียธงด้วยนะครับ1ธงสามารถถ้าทำแบบเนี้ย1ธงสามารถอยู่ได้7วันนะครับแต่สิ่งที่หมอตัวนี้จะไม่ได้รับนะครับคือการ print screen ถ้ามีกิจกรรม print screen ถ้ามีกิจกรรมหมูทองเนี่ยหมอตัวนี้จะไม่ได้ นะครับผมนี่เลยนะครับ นี่นะครับหมอจะไม่ได้นะครับ print screen หมูทอง พระจันทร์อะไรเงี้ยไอ้ดูพลุไฟอย่างเงี้ยจะไม่ได้ นะครับอะไรที่มันเป็นกิจกรรมที่ต้องกลับเมืองเนี่ยมันจะไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับการปักธงนะครับก็ อยากให้ทุกท่านลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันครับว่าพื้นที่ตรงไหนเนี่ยมันมีคนเยอะหรือเขาจ้องจะมาเล่น จ้องจะมาทับที่นะครับก็ควรที่จะ มาปักธงไว้นะครับควรที่จะ พกธงไว้แล้วกัน นะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิป มีสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง IronHide Official ด้วยนะครับตอนนี้นะครับ 2,400 sub แล้วนะครับผมต้องการอีก 2,000 อยากไปอีกสัก 2,500 แล้วกันทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ยังสนับสนุนกันมาถึงจุดๆนี้นะครับผมเราก็ต้องอยู่กันไปนานๆนะครับแล้วก็ เนี่ยฝากติดตามด้วยแล้วกันครับช่วงเวลา stream จันทร์ถึงศุกร์นะครับ 3 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนะครับโดยประมาณ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับกัปตันขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ